ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวช่องคนทำนานะครับ วันนี้ก็มาหว่านปุ๋ยข้าว กข 6 นะครับ ช่วงนี้ก็น้ำก็เยอะหน่อยนะครับ แต่ปกตินี้ถ้าประเทศจีนเขาไม่ทำเขื่อนกั้นนะครับ ก็จะท่วมครับ ท่วมพุ้นละ ฮอดป่ายูคานะครับ ทางพุ้น แล้วมื้อนี้มาเบิ่งสูตรปุ๋ยครับ ที่ใส่ครับ จักใส่ถืกใส่ผิดอะครับ ก็มาแบ่งความรู้กันครับ สูตรปุ๋ยหมักก็มี 15 15 15 ของลุงอรุณเพิ่นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ปุ๋ยยูเรีย 4600 แพงก็เลยหันมาใส่ 30 0 0 ครับ ของท็อปวัน ICP ครับ แล้วก็ใส่ของสูตร 21 00 นะครับ ตัวนี้ก็ผสม 1 1 1 นะครับ ก็ใส่ประมาณ 20 กิโลกรัมต่อ น่าจะตกอยู่หว่างไร่ครึ่งหรือ 2 ไร่ครับ ครับ ตอนนี้ครับ การผสมก็นี่ครับ <coughs> เป็นสีครับของตัว 30 00 ครับ แล้วเบิ่งๆ ไปก็จะมียูเรียส่วนผสมครับ นี่ครับ ในส่วนของปุ๋ยหมักที่ว่าใส่กันที่ตามเขาแนะนำก็เป็น 15 00 นะครับ นี่ครับ ผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็มี 21 00 อันนี้เมื่อก่อนนี่เขาเอิ้นว่าปุ๋ยเกลือนะครับ ภาพอาจสิบ่อันนี้นะครับ กดเบิ่งซะก่อนนะครับ ก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นได้เบิ่งกันนะครับ จักถืกบ่ถืกนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวราคานะครับ 15 00 ก็อยู่ที่ 850 นะครับ ตัว 21 นะครับ ก็จะเป็นราคา 450 นะครับ ส่วนตัว 30 00 ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 650 นะครับ ยูเรียมันตอนนี้มันตกอยู่ที่ 900 920 นะครับ เมื่อก่อนมัน 540 ก็คิดว่าพอใช้อยู่นะครับ มาผสมกับ 15 15 15 ล้วนนี่ก็ ยูเรียสอบหนึ่ง ตัว 15 นี่ก็เครื่องสอบนะครับ ส่วนผสม 1 ต่อ 2 ครับ หรือว่าซั่นก็ 1 1 นะครับ ถ้าปุ๋ยข้าวเฮาบ่งาม แล้วเบิ่งข้าวแล้ว ปีนี้ราคาข้าวก็ตกอยู่ที่ 8 บาทนะครับ ข้าวแห้ง ครับ ส่วนข้าวดอนี่เห็นว่าเกี่ยวไปขายนะครับ ช่วงเมื่อกี้นี้ข้าวเกี่ยวแล้วก็ขายนะครับ อยู่ที่ 4 บาท ให้สิว่าง 4 บาท 20 ตังค์หรือ 30 ตังค์นะครับ ก็โอ้ย เห็นสภาพข้าว ราคาข้าวแล้วก็เมื่อยใจพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้เพิ่งเฮ็ดให้ราคาข้าวถูกนะครับ แต่ว่าราคาปุ๋ยขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ เราก็เลยต้องหันนะครับ มาเปลี่ยนใส่ปุ๋ยที่มันราคาถูกลงนะครับ เนาะ ใส่กระสอบเสร็จนะครับ มันก็เขย่านะครับ ปุ๋ยมันก็สิเข้ากันนะครับ เขย่าเขย่า การผสมปุ๋ยนะครับ ใส่สูตรบ้านๆนะครับ บ่ต้องไปเข้าเครื่องไปเข้าหยังให้มันยุ่งยาก